สวัสดีนะคะ วันเนี้ยก้อยก็มี 6 เทคนิคในการวางตัวทำยังไงให้ผู้ชายคิดถึงเราตลอดเวลามาเล่าสู่ฟังค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักทุกวันเนี้ยก็เรียกได้ว่าการที่จะเดาใจกันเนี่ยว่าเขาคิดยังไงกับเรา ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะใจคนรักของเรานี่แหละค่ะ ที่แทบจะหาข้อพิสูจน์ไม่ได้เลย ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เรายังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทราบกันดีกว่าค่ะ ว่า การวางตัวชั้นเลิศใน 6 เทคนิค เพื่อให้คนรักคิดถึงเราตลอดเวลามีอะไรกันบ้างนะคะ 1. ทำให้เขามีความสุขเวลาที่เขาอยู่กับเรา จริงไหมคะ สาวๆทุกคนอะรู้วิธีเอาอกเอาใจแฟนของเราอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรจริงไหมคะ <laughs> เราต้องหัดอ้อน เพราะยังไงผู้ชายก็แพ้ลูกอ้อนของสาวๆอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้เขามีความสุขทุกครั้งที่เขาอยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวไปดูหนัง หรือร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทำด้วยกันนะคะทำให้เขามีความสุข และการที่เราไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยๆ หรือไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยจะทำให้ชายหนุ่มของเรารู้สึกผูกพันและจะคิดถึงเราเมื่ออยู่ห่างไกลกันนะคะ และที่สำคัญหมั่นสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กันและกันบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้เราทั้งสองมีความสุขแฮปปี้เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันห่างกันก็จะคิดถึง 2. รู้จักเว้นระยะให้เขาคิดถึงการจะทำให้ใครสักคนคิดถึงเรานะคะ เราจะต้องมีระยะห่างให้ความคิดถึงทำงานได้ โดยเฉพาะคนรักของเรา เราอย่าตามติดชีวิตเขาแจนะคะซะจนเรียกได้ว่าเป็นปาท่องโก๋เลย เราจะต้องรู้จักวางตัวอย่างมีชั้นเชิง ให้เขารู้สึกคิดถึงเราอยู่ตลอด หรือคิดถึงบ้างก็ยังดีนะคะ เราต้องเว้นระยะห่าง วิธีเนี้ยเขาจะทำให้สมองของหนุ่มๆโหยหาเรามากขึ้น 3. เว้นช่วงในการตอบข้อความ ไม่ใช่เขาทักทายมาในข้อความหรือโทรมา เราต้องเว้นช่วงนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ว้าว ดีใจจังเลยก็โทรมารับ อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนไปเขาก็จะคิดว่าเราต้องการเขา เราต้องวางตัวบ้าง เขาจะได้มีเวลาคิดถึงเรา จริงไหมคะ 4. อย่าให้เขามองเราเป็นของตายเด็ดขาดนะคะ สาวๆ ผู้ชายอ่ะจะอยากค้นหาสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ก็ต่อเมื่อเขาคิดว่าเราไม่ใช่ของตายของเขา แต่กลับมีเสน่ห์น่าค้นหา ดังนั้นหากคุณสาวๆทุกคนไม่อยากให้หนุ่มๆเบื่อนะเบื่อเราอ่ะ อยากให้เขาคิดถึงอยากให้เขาโหยหา เราก็อย่าเผลอวางตัวทำให้เขามองว่าเราเป็นของตายเด็ดขาดนะจ๊ะสาวๆที่น่ารักจ๋า 5. เราต้องมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ การที่เรารู้จักทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะปลื้มในการกระทำของเรา และเขาก็จะรู้สึกภูมิใจที่ได้รับการใส่ใจจากเรานะคะ ซึ่งวิธีนี้คู่รักที่อยู่ด้วยกันนานๆยิ่งต้องทำเลยนะคะ เพราะจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับคู่ของเราได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ 6. บริหารเสน่ห์ให้เป็น สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสน่ห์ที่อยู่ในตัวของคุณสาวๆนะคะ สาวๆจะต้องรู้จักใช้มันให้เป็นและบริหารเสน่ห์ให้เขาตกหลุมรักเราทุกวัน จะทำให้เขายิ่งรักเรา ยิ่งคิดถึงเราเพียงคนเดียวนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้าง ทั้งหมดนี้ เป็นการวางตัวให้คนรักเขาโหยหาเราคิดถึงเรา เราต้องเว้นระยะห่างนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องห่างมาก ก็แค่เขาโทรมาใจเราอยากรับใจจะขาดเราก็อดทนบ้างสักนิดนึง มีธุระมีงานมีการอะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราใช่ไหมคะ คุณค่ามันเกิดจากการที่เราทำตัวเองให้มีคุณค่า ไม่ได้เกิดจากการที่เราไปรักใครแล้วเขาทำให้เรามีคุณค่าขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงไปทำตัวเราให้มีคุณค่าเว้นระยะห่างแล้วเขาจะคิดถึงสาวๆแน่นอน อย่าลืมเว้นระยะห่างทำตัวเองให้มีคุณค่าเพื่อได้เจอสิ่งที่ดีและมีค่าคู่ควรสำหรับสาวๆนั่นเอง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพจ Honey น้ำผึ้งแท้ก้อยจ๋าสนใจสั่งซื้อในเพจได้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศได้รับของจริงๆค่ะ ทานน้ำผึ้งสิคะจะได้สวยๆแบบนี้ไง บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะ แต่แล้ว